เช้าวันหนึ่ง อากาศสดใส กระต่ายตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้น ผลไม้สุกลูกหนึ่งร่วงลงมากระแทกพื้นดัง ตุ๊บ กระต่ายตกใจจนตัวสั่น คิดไปว่า โอ๊ย โลกจะแตกแล้วแน่ๆ เราต้องหนี หนี หนีไปให้เร็วที่สุด แล้วกระต่ายก็กระโดดหนีสุดแรงพร้อมตะโกนเสียงดัง หนีเร็ว โลกแตกแล้ว ระหว่างที่กระต่ายวิ่งไป มันก็เจอกับกวางตัวหนึ่ง กระต่าย กระต่าย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าวิ่งเร็วขนาดนั้น โลกแตกแล้ว หนีเร็วเข้า กวางได้ยินก็ใจหาย รีบวิ่งตามไปทันที พวกเขาวิ่งผ่านลิง ลิงก็ถามเหมือนกัน แต่ยังไม่ทันฟังคำอธิบาย ก็กระโดดตามไปด้วยความตกใจ เสียงสัตว์โหวกเหวกตะโกน หนีเร็ว โลกแตกแล้ว เสียงเอะอะโกลาหลนี้ไปเข้าหูสิงโตเจ้าป่า สิงโตสงสัยจึงยืนขวางทาง และตะโกนเสียงดัง หยุดก่อน พวกเจ้าแตกตื่นอะไรกัน ใครบอกว่าโลกจะแตก สัตว์ทั้งหลายหันไปชี้พร้อมกัน นั่นกระต่ายบอก งั้นเจ้ากระต่าย เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าโลกจะแตก ข้า ข้าได้ยินเสียงดังมาก ต้นไม้ใหญ่สั่นสะเทือน โลกจะต้องแตกแน่ๆ งั้นเราต้องตรวจสอบความจริงกันก่อน อย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ไม่ได้เห็นชัดเจน สิงโตจึงนำสัตว์ทั้งหลายเดินกลับไปยังที่เดิมที่กระต่ายได้ยินเสียง เมื่อไปถึงสิ่งที่เห็นก็คือ ผลไม้สุกที่หล่นอยู่บนพื้น <laughs> ที่แท้ก็แค่ผลไม้หล่นลงมา ไม่ใช่โลกแตกหรอก เออ ค่ะ ข้าขอโทษ ข้าเข้าใจผิดเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะเชื่อหรือบอกต่ออะไรต้องตรวจสอบให้แน่ชัดเสียก่อน
โลกไม่แตกนะกระต่ายจ้า กวางกับสิงโตบอกว่า แค่ผลไม้ตกมา ตุก วิ่งวิ่งวิ่งไประไววิ่งวิ่งวิ่งแล้วหัวใจเต้นวิ่งวิ่งวิ่งแต่สุดท้ายเห็นแค่ผลไม้ หล่นมา โลกไม่แตกนะกระต่ายจ้า กวางกับสิงโตบอกว่า แค่ผลไม้ตกมา ตุก วิ่งวิ่งวิ่งไปเร็วไววิ่งวิ่งวิ่งแล้วหัวใจเต้นวิ่งวิ่งวิ่งแต่สุดท้ายเห็นแค่ผลไม้ หล่นมา โลกไม่แตกนะกระต่ายจ้า กวางกับสิงโตบอกว่า แค่ผลไม้ตกมา วิ่งวิ่งวิ่งไประไววิ่งวิ่งวิ่งแล้วหัวใจเต้นวิ่งวิ่งวิ่งแต่สุดท้ายเห็นแค่ผลไม้ หล่นมา โลกไม่แตกนะกระต่ายจ้า กวางกับสิงโตบอกว่า แค่ผลไม้ตกมา วิ่งวิ่งวิ่งไปเร็วไววิ่งวิ่งวิ่งแล้วหัวใจเต้นวิ่งวิ่งวิ่งแต่สุดท้ายเห็นแค่ผลไม้ หล่นมา